ไหน วันนี้พี่กวางเรียกพวกเรามา มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็เรื่องแม่นะสิ ต่อจากนี้ไปใครอยากจะดูแลแม่ก็ดูไปเลยนะ ส่วนพี่ไม่เอาแล้ว
พี่กวางพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ไหนเราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอว่าจะผัดกันดูแลแม่คนละ1 เดือนอะนี่พี่เอาไปแค่อาทิตย์เดียวเองนะจะเอาแม่มาคืนแล้วหรอ พูดแบบนี้อะไม่อยากดูแลแม่ใช่ไหม
นี่แกพูดก็ไม่ถูกต้องนะ ผัดกันดูแลก็จริง แต่ทุกวันเนี้ยแม่ไปบ้านพี่ทีไรแม่ก็ไม่สบายทุกทีอ่ะ พี่นี่ก็จะเบื่อจะแย่อยู่แล้ว นอกจากกินกับนอนอ่ะ แม่ก็ไม่ทำอะไรเลยวันๆนึงอ่ะ แถมงานบ้านก็ยังไม่ทำอีก เนื้อตัวนี่ก็เหม็นไปหมด สกปรกรกรุงรัง ทุกวันเนี้ยพี่จะกินอะไรก็แทบจะไม่ลงอยู่แล้ว เหม็น จากนี้ไปอ่ะ ใครจะดูแลแม่ ก็เอาไปเลยนะ พี่คนหนึ่งแหละ ไม่เอา
โอ้พี่กวางพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะพี่ แม่จะอยู่บ้านพี่แล้วอยู่บ้านผมอ่ะ แม่ก็แก่แบบนี้แหละจะช่วยอะไรได้ แถมช่วงนี้นะยังป่วยออดๆแอดๆอีก อย่าว่าแต่ช่วยเลยแค่ไม่มาเป็นภาระให้เราเพิ่มอ่ะมันก็บุญแค่ไหนแล้วพี่พี่ยังจะเอาอะไรอีก
ใช่หลุยพูดถูก วันๆอ่ะแม่อยู่บ้านก็ไม่เห็นจะทำอะไรอยู่แล้วนอกจากกินกับนอนนะพี่ แล้วพี่อ่ะจะหวังให้แม่ไปช่วยงานบ้านงานเรือนอีกเหรอ
จะทำไงได้พี่ พวกเราไม่มีใครอยากดูแลแม่ก็จริงนะ แต่เราจะเอาแม่ไปไว้ที่ไหนล่ะ ทิ้งก็ทิ้งไม่ได้ด้วยสิ ถ้าทิ้งได้อะก็ทิ้งไปตั้งนานแล้วไม่มีใครอยากจะเอามาเป็นภาระหรอก
ที่แกพูดว่าอะไรนะ ไหนลองพูดอีกทีสิ
ผมไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยพี่อย่ามาจ้องหน้าผมแบบนี้สิ ผมก็แค่
ความคิดของแกก็ไม่เลวนะ ไหนๆพี่เหมยก็ไม่ได้กลับบ้านมาเป็น10 กว่าปีแล้วอะ พี่ว่า คงไม่มีใครทำอะไรเราได้หรอก ถ้าเราเอาแม่ไปทิ้งที่อื่นอะ อีกอย่าง ก็คงจะไม่มีใครรู้หรอกว่าเราทำอะไรกับอีแก่นั้นบ้าง ใช่ไหม ใช่ไหม
แล้ว ถ้าพี่เหมยกลับมารู้เรื่องนี้อ่ะเราจะทำยังไงกันล่ะพี่
เป็นไปไม่ได้หรอก พี่เหมยไม่ได้กลับบ้านมาเป็น10 กว่าปีแล้วนะ คงไม่รู้เรื่องนี้ง่ายๆหรอก เอางี้ เรื่องเนี้ยพี่รับรองเองว่าไม่มีใครทำอะไรพวกแกได้หรอก อีกอย่างอะ เรื่องเนี้ยก็มีแค่พวกเรา3 คนพี่น้องที่รู้กันเอง ถ้าไม่มีคนใดคนหนึ่ง เอาเรื่องไปบอกพี่เหมย ก็คงจะไม่มีใครรู้หรอก ก็มีแต่ฟ้ากับดินเท่านั้นแหละที่รู้ แต่แล้วยังไงอะ ก็เรา3 คนไม่พูดสักอย่างใครจะทำอะไรพวกเราได้ ใช่ปะ ว่าไง เอาไง
โอเคพี่ หนูเห็นด้วยกับพี่นะ พี่ว่าไงหนูก็ว่างั้นอะ
แล้วแกอะเอาไง
ถ้าพี่สองคน ไม่มีอะไรอ่ะผมก็ไม่มีอะไรปัญหาหรอกพี่ เอางี้ก็ได้
โอเคงั้นตามนี้นะ ไป เดี๋ยว เราไปทำเรื่องให้มันจบภายในวันนี้เลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องมีอะไรมาค้างคาอีกดีไหม แม่คะ
แม่สวัสดีค่ะ
แม่คะ แม่เป็นอะไรอีกอะไออีกแล้วเหรอ
แม่ไม่สบายอ่ะลูก พวกแกพาแม่ไปตรวจที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหม แม่ซื้อยามากินเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ ยังไม่ดีขึ้นเลย
แม่เป็นอะไรมากไหมคะ เอางี้ แม่เอาเงินเก็บมาให้หนู แล้วเดี๋ยวหนูจะพาแม่ไปโรงพยาบาลเอง
จะให้แม่เอาเงินเก็บมาจากไหนอีกอะลูก เงินที่เหมยส่งให้ในแต่ละเดือนอ่ะ แม่ก็ให้พวกแกไปหมดแล้วนะ แม่ไม่มีเงินติดตัวเลย
ก็จริงอยู่นะคะที่ว่าแม่เอาเงินที่พี่เหมยส่งมาให้พวกเราหมดแล้ว
ใช่ แม่ ตอนพ่อจะเสีย พ่อไม่ได้ทิ้งสมบัติอะไรไว้ให้แม่เลยเหรอ
พ่อแกไม่ได้มีสมบัติอะไรไว้ให้แม่หรอกนะ พ่อเขาจะมีเงินเก็บนิดๆหน่อยๆก็จริงอะ แต่แม่ก็ใช้เงินก้อนนั้น เลี้ยงดูพวกแกจนโตขนาดนี้แล้วไง ที่แม่สามารถส่งพวกแกทุกคนเรียนจนจบ แล้วก็มีงานทำ แค่นี้แม่ก็ดีใจแล้ว
เออแม่ ไปโรงพยาบาลอะมันต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะแม่คิดว่ามันไม่ต้องจ่ายเงินหรือไงคิดว่าไปเด็ดใบไม้ข้างทางแล้วไปจ่ายค่ายาแบบนี้ก็ได้งั้นเหรอมันไม่ได้ปะแม่
ไม่เป็นไรนะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวพวกเราสามคนจะช่วยกันคิดหาวิธีพาแม่ไปโรงพยาบาลเอง ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ
จริงเหรอลูก พวกแกจะพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลใช่ไหม
จริงสิคะคำไหนคำนั้น แม่ จะให้พวกเรานิ่งดูดายดูแม่เป็นแบบนี้ได้ยังไงล่ะคะแม่ ใช่ไหมฝน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมหลุย
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมอาสาขับรถพาแม่ไปเอง ไปกันแม่
ใช่ค่ะแม่ไปเราไปโรงพยาบาลกัน
ไป
ยาเนี่ยไม่ต้องไปกินมันหรอกเนาะเราไปโรงพยาบาลกันดีกว่านะแม่ แม่ ลงมาเลย เร็วๆ
ลุยเร็วๆสิ จับมา
นี่มันไม่ใช่ทางไปโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ
เร็วๆอย่าใช้ทาง
มันไม่ใช่ทางไปโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอลูก นี่ทางโรงพยาบาลมัน
ก็นี่ไงทางไปโรงพยาบาลนะ พี่ หนูว่านะทิ้งมันไว้ตรงนี้แหละไหนๆอ่ะขามันก็เจ็บเดินไม่ไหวอยู่ละ
ถามจริงๆค่ะนะ นี่แกคิดจริงๆเหรอว่าพวกเราสามคนอ่ะจะพาแกไปโรงพยาบาล แกฝันหวานอะไรไปหรือเปล่า แก่ปูนนี้ละ ทำไมไม่จะตายไปซะให้รู้แล้วรู้รอด จะอยู่ไว้เป็นภาระคนอื่นเขาทำไม ฮะ อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งอะนะ ฉันจะบอกแกให้เอาบุญ ที่พวกฉันสามคนพาแกมาที่เนี่ย เพราะพวกเราจะเอาแกมาทิ้งไว้ที่นี่ยังไงล่ะ มันไม่มีใครต้องการคนแก่ๆและไร้ประโยชน์อย่างแก เอามาเป็นภาระไว้หรอกรู้เลยซะ
นี่ลูกพูดอะไรออกมา ลูกจะทำกับแม่แท้ๆของลูกแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ เป็นแม่แท้ๆแล้วไงเหรอ แกลองย้อนมองดูตัวเองก่อนไหมว่ามีประโยชน์อะไรกับพวกเราบ้างอะ แกรู้ปะ ว่าทุกวันนี้อะ แกเป็นภาระให้พวกเราขนาดไหน แกลองคิดดูดีๆนะ ถ้าไม่มีแกสักคนอะ พวกเราก็จะสุขสบายไปหลายเท่าพันเท่าเลยแหละ
แกไม่ต้องพูดให้เสียเวลา เดี๋ยวเราอะพามันไปทิ้งไว้ตรงนู้นดีกว่า จะได้หมดภาระของเราสักทีไป
ไปเร็วๆเดิน
เร็วๆ
แม่มา
ไปลุก
ไปเร็ว
บอกให้
ไปไปสิ
ไป
นี่พวกแกทำกับแม่แบบนี้ ไม่กลัวเวรกรรมกันบ้างหรือไง ทำไมฉันถึงได้เจอกับลูกใจร้ายใจดำขนาดนี้
มาถึงขนาดนี้แล้วอะแกยังจะกล้ามาสั่งสอนพวกเราอยู่อีกเหรอ หลังจากนี้ต่อไปนะ แกอย่ามาให้พวกเราเห็นหน้าแกอีก อยากไปโรงพยาบาลมากใช่ไหม นี่ไง โรงพยาบาลของแก เนี่ยคือที่ที่แกควรอยู่ แกจำไว้
แล้วแกรู้ไหม ที่ฉันพาแกมาปล่อยที่เนี่ยเพราะอะไรเพราะฉันไม่อยากให้แกกลับไปเหยียบที่บ้านนั้นอีกคืนแกกลับไปเหยียบที่บ้านนั้นอีกนะ ฉันจะทุบขาแกให้หักไปเลย คอยดู
ใช่ ไปกันดีกว่า
ไปกันเถอะพี่
ไป
นี่ จะปล่อยแม่ทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้นะ แล้วแม่จะทำยังไง ทำไมฉันต้องเจอกับลูกใจร้ายใจดำขนาดนี้
โอ๊ย จบเรื่องสักทีมานั่งพักกันก่อนดีกว่า
โอ้ใช่พี่ อากาศข้างนอกอะร้อนก็ร้อนแก่นั่นน่ะหนักก็หนักปวดหัวปวดตัวไปทั้งหมดเลยเนี่ย
โอ้น่า แต่อย่างน้อยอะหลังจากเนี้ยพวกเราก็ไม่มีภาระอะไรกันอีกแล้ว
จริงด้วยพี่ ต่อจากนี้ฉันก็เป็นอิสระสักทีจะไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง เฮ้ยสบายใจชะมัด
ใช่ แต่ไม่ใช่ว่าแกคนเดียวนะที่สบาย พวกเราทุกคนต่างหากที่สบายอ่ะ ว่าไปว่ามา บ้านหลังนี้ก็ไม่มีใครอยู่แล้วอะเนาะ งั้น พวกเราเอาไปขายกันดีไหมแล้วเอาเงินมาแบ่งกันพวกแกว่าไง
ความคิดไม่เลวเลยพี่
หว่างนี้ความคิดที่สุดยอดไปเลยนะพี่ จะว่าว่าไปอ่ะบ้านหลังนี้มันก็ไม่มีคนอยู่จริงๆนะพี่ จะทิ้งไว้ก็เสียดายเปล่า สู้เราไปขายอ่ะแล้วเอาเงินมาแบ่งกันอ่ะแล้วไปหาความสุขใส่ตัวเองอ่ะอย่างนี้ดีกว่าเยอะเลยเนาะ
งั้น ไหนๆพวกแกก็ คิดเห็นเหมือนพี่แล้วงั้นเอาตามนี้แล้วกันนะ เอาเป็นว่า วันนี้เดี๋ยวเราไปฉลองกันดีกว่าเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองจะกินอะไรเต็มที่เลยนะ
ได้เลยดิกินจัดหนักจัดเต็มไปเลยไปเลยลูก
ไปพี่ไปเถอะไปเถอะ
นี่เราไม่ได้กลับบ้านมาตั้งนานแล้ว เอ๊ะ ทำไมหน้าคุณครูเหมือนแม่เราเลยอะ แม่
ลูกเหมย ลูกกลับมาหาแม่แล้ว
ทำไมแม่ถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะคะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูพยุงแม่ลุกขึ้นนะคะ
พวกน้องของลูกไม่มีใครดูแลแม่ เอาแม่มาทิ้งไว้ที่นี่ เขาไม่ให้แม่กลับบ้านอีก
อะไรนะคะแม่ ทำไมน้องถึงได้ทำกับแม่แบบนี้ ทำไมถึงได้ใจดำขนาดนี้ หมามันยังรักแม่รักลูก นี่เกิดเป็นคน ทำไมถึงได้มีจิตใจโหดเหี้ยมแบบนี้
พวกน้องของลูก เขาหาว่าแม่สกปรก แล้วก็บอกว่าแม่ไม่มีเรี่ยวแรงจะทำงาน เป็นภาระให้พวกเขา เขาเลยให้แม่มาอยู่ที่นี่ แล้วพวกเขาก็รุมทำร้ายแม่
ไม่เป็นไรนะคะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวหนูจะพาแม่กลับบ้านเอง ไปคิดบัญชีกับพวกมัน ไปค่ะแม่ ค่อยๆเดินนะคะ
นี่มันก็เย็นแล้วนะ เมื่อไหร่คนที่นัดดูบ้านจะมาสักทีเนี่ย กี่โมงแล้วดูเวลาสิ
4:30แล้วอะ พี่กวางพี่กวางก็ใจะเย็นๆก่อนสิคะ วันนี้อะยังไงเราก็ว่างทั้งวัน เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวก็มาแล้วมั้ง
ใช่ พี่ใจเย็นๆกันเถอะใจเย็นนะ
แกว่าก็แล้วกันงั้นรออีกนิดนึงก็ได้
อ้าว นั่นไงพี่ มาแล้วมาแล้ว
ใช่ไหม
คันนั้นแหละผมว่า
ต้องคันนี้แน่ๆเลยอะ
ใช่ เหมยพี่
พี่ไหมสวัสดีค่
พี่เหมยสวัสดีครับ
พี่เหมยมาได้ยังไงคะเนี่ย
ะ
พี่ก็คิดถึงพวกแกไงเลยกลับมาเยี่ยมพวกแก ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่หรอ
พวกเราไม่ได้ทำอะไรค่ะ
ไม่ทำอะไรเลยครับเรานั่งคุยกันเฉยๆเนาะเรา
ใช่ ใช่ใช่นั่งคุยตามภาษาพี่น้องกัน
พอดีว่างพี่
จริงเหรอ แล้วแม่ล่ะ ไม่อยู่บ้านเหรอ
แม่
แม่เหรอแม่ไปตลาดค่ะ
แม่ไปเล่นครับ ไปตลาด
ไปใช่แม่ไปตลาดเดี๋ยวก็กลับมาแล้วค่ะพี่
ตลาด
ใช่พี่
เหมย
เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว พวกแกยังจะโกหกกันอีกเหรอ แม่คะ
แม่
แม่
แม่เล่าทุกอย่างให้พี่ฟังหมดแล้ว ว่าพวกแกสามคนทำอะไรกับแม่ไว้บ้าง พวกแกยังมีความเป็นคนกันอยู่ไหม
พี่อย่าไปเชื่อแม่นะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่แม่พูดหมดซะหน่อย พวกเราอธิบายได้นะเนาะ
ใช่
ถ้าไม่ใช่อย่างที่แม่พูด แล้วอะไรที่มีคำอธิบาย นี่ขนาดพี่เห็นทุกอย่างขนาดนี้ พวกแกยังจะมาแก้ตัวขนาดนี้ จิตใจพวกแกทำด้วยอะไรทำไมถึงทำกับแม่แบบนี้ หรือว่าพวกแก จะแก้ตัวบอกว่าแม่อยากจะออกจากบ้านเองงั้นเหรอ
พี่เหมย คือ พี่เหมยใจเย็นๆก่อนนะคะ นี่เราก็ไม่ได้เจอกันตั้ง10 ปีนะพี่ใช่ไหมใช่ไหมอ๋อพี่อย่าโมโหไปเลยนะคะ
ใช่เลย
หุบปากของแกไปเลยนะ ถ้าหากวันนี้พี่ไม่กลับมา ชาตินี้พี่คงไม่มีวันได้เจอหน้าแม่อีกใช่ไหม แกคงลืมไปแล้วใช่ไหม ว่าตอนที่แกป่วย ไม่สบาย ไม่มีรถไปหาหมอ แม่ต้องแบกแกไปหาหมอตั้ง20 กว่ากิโล เพื่อพาแกไปหาหมอ เพราะแกเป็นน้องสาวคนเล็กสุด อะไรที่ว่าอร่อย อะไรที่ว่าดี แม่ก็จะคิดถึงแกตลอด ของดีๆทุกอย่าง แม่ก็จะเก็บไว้ให้แกหมด เพราะแกเป็นน้องสาวคนเล็ก พี่เป็นพี่คนโต พี่ต้องเสียสละให้พวกแกทุกคน กินแต่ของที่พวกแกกินเหลือ ใช้แต่ของที่พวกแกไม่เอาแล้ว แต่พี่ก็ไม่เคยโทษแม่ หรือโกรธพวกแกแม้แต่ครั้งเดียว แต่ดูพวกแกตอนนี้สิ ปีกกล้าขาแข็งมากแล้วใช่ไหม ถึงทำแบบแม่ได้ลงคอ ส่วนแกลุย แกยังจำตอนที่แกสอบเข้ามหาลัยได้อยู่ไหม แม่ไม่มีเงินส่งแกเรียน แต่แม่ก็ไม่เคยยอมแพ้ เป็นเพราะว่าแม่กลัวว่าแกจะไม่มีอนาคตที่ดีเหมือนคนอื่นเขาไง แม่ต้องทำงานหนัก ไม่มีแม้แต่วันหยุด วันหยุด แม่ก็ต้องทำงานเสริม เพื่อให้หาเงินได้มากพอส่งให้แกเรียน แม่ส่งให้แกเรียนจนจบมีการศึกษา เพื่อที่ให้แกมาตอบแทนแม่อย่างนี้กันเหรอ แกกล้ามากนะที่เนรคุณท่านแบบเนี้ย ส่วนแกนางกวาง ตอนที่แกท้อง แกคลอดลูก ก็มีแต่แม่ไหม ที่ดูแลแก เลี้ยงลูกให้แก ช่วยแกทำอาหาร ซักผ้าให้แกใส่ ขนาดแม่ผัวแก ยังไม่เคยใยดีแกเลย ก็มีแต่แม่ ที่ไม่เคยทิ้งแก แกยังจำได้อยู่ไหม ถ้าไม่มีแม่ พวกแกคิดว่าพวกแกจะได้อยู่สุขสบายเหมือนทุกวันนี้ไหม ตอนที่ทุกคนยังเด็ก พี่เป็นพี่คนโต พี่ต้องคอยช่วย คอยดูแลพวกแกทุกอย่างแทนพ่อมาโดยตลอด เพราะว่าพ่อได้จากพวกเราไปตั้งแต่เรายังเล็ก ก็มีแต่พี่กับแม่ ที่เลี้ยงดูทุกคนมา พี่ไม่เคยขออะไรจากพวกแกเลยนะ ไม่เคยขอให้พวกแกตอบแทนอะไรพี่แม้แต่อย่างเดียว พี่ขอแค่ให้พวกแกดูแลแม่ ตอนที่พี่ไม่อยู่ นี่ก็ผ่านมาหลายปีที่พี่ไม่ได้กลับบ้าน เป็นเพราะว่าพี่อยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทุกคนที่พี่รัก น้องๆของพี่ จะได้มีความสุข อยู่สบายเหมือนครอบครัวคนอื่นเขาสักวัน ก่อนที่พี่จะกลับมาที่นี่ พี่ได้ซื้อบ้านให้พวกแกคนละหนึ่งหลัง พี่หวังว่าพวกเราจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ไม่คิดว่าพวกแกจะมาเซอร์ไพรส์พี่ซะเอง ส่วนบ้านหลังนี้ ถึงพี่จะต้องขาย หรือบริจาคพี่ก็ทำได้ทั้งนั้น แต่พี่ไม่มีวันให้อะไรพวกแกแม้แต่อย่างเดียว พี่ผิดหวังมาก ที่ได้เกิดมาเป็นพี่น้องกับพวกแก แม่คะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หลังจากวันนี้เป็นต้นไป จะไม่มีใครมาทำอะไรแม่ได้อีก ตราบใดที่หนูยังมีลมหายใจ หนูจะไม่ให้แม่ต้องลำบาก หรือมีใครหน้าไหนมาทำอะไรแม่ได้อีก แม่ไปอยู่กับหนูนะคะ ส่วนพวกมัน ต่อแต่นี้ไป แม่คิดซะว่า แม่ไม่มีลูกอย่างพวกมันอีกต่อไป หลังจากวันนี้เป็นต้นไป แม่จะมีหนูเป็นแค่ลูกสาวแค่คนเดียวเท่านั้น เราไปกันเถอะค่ะแม่
พี่เหม
พี่ไหม
พี่เมย
ยแม่
พี่ไหมเดี๋ยวก่อน
เมย
พี่ไหมจะทำยังไงเนี่ย พี่ไหม โอ๊ยจบแล้วทุกอย่างเนี่ยโอ๊ย อะไรนักหนาวะพวกแกได้ยินไหมเมื่อกี้ บ้านหนึ่งหลังเลยนะ โอ๊ยจะทำยังไงดีอะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยก็เพราะพี่กวางนั่นแหละที่เป็นคนคิดแผนนี้อ่ะถ้าพี่ไม่คิดแผนแบบนี้อ่ะเรื่องทั้งหมดก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก
พวกแกจะมาโทษพี่คนเดียวก็ไม่ได้เราก็คิดด้วยกันทั้งนั้นน่ะ
รู้เงี้ยเราน่าจะดีกับแม่ให้มากๆอ่ะเป็นเพราะพี่กวางแหละ
เอ้า
ที่คิดแบบเนี้ย
แกก็เหมือนกันแกด้วย
โอ้ยไม่ต้องเถียงกันโอ้
พี่ฝนกับพี่กวางอ่ะ
โอ้
โห